นิมนต์ พระคุณเจ้ารับ ประเคนภัตตาหาร กับตัวแทนแม่ชี รับภัตตาหารแล้วก็ ขอเจริญ พรไปยัง ญาติโยมทุกท่านเนาะ ก็มาร่วมกันถวายภัตตาหาร แด่พระคุณเจ้าและก็แม่ชี วันนี้ก็ถือว่าเป็น ต้นเดือนของกุมภา อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมแต่ว่ายังดีมีแดดหน่อย มีแดด ยังพอ ให้ได้รับไออุ่น ยามเช้าๆ ดูฝั่งโน้นด้วยพอดี พระท่านน้อยมี3 รูป เพราะฉะนั้นก็เลยช่วยกันถวาย ตรงไหนว่างก็ช่วยกัน ดู ให้เรียบร้อย ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับอุบาสกอุบาสิกาตลอดถึงแม่ชีทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัติ ร่วมกันอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ก็เรียกว่าเราเห็นหน้ากันเป็นประจำทุกวัน นะ เพราะฉะนั้น เมื่ออยู่ร่วมกันมันก็ธรรมดาปกติเราต้องเห็นหน้ากัน นะ เห็นไหม เห็นหน้ากันทุกวัน ผิดแปลกไปนิดนึงก็คือรูปร่าง ใช่ไหม ใครจะผอมใครจะอ้วน <laughs> เพราะฉะนั้นก็ <coughs> เป็นสิ่งที่อนุโมทนากับ อาสาธุชนทั้งหลาย นะอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ร่วมกัน ดูแล ปฏิบัติอุปถัมภ์ให้ความสะดวกสบายแก่พระสงฆ์ตลอดถึงแม่ชี นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ท่านทั้งหลาย น้อมจิตน้อมใจร่วมกัน สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราทำ เป็นก็เรียกว่า กิจวัตรของเรา บางทีเราทำแล้วมันเกิดความสุข นะถ้าเราขาดอะไรไปสักอย่างหายอะไรไปสักอย่าง มันเหมือนว่า มันขาดเขินไปมันไม่สมบูรณ์อ่ะ เหมือนคนที่เคยเข้าวัดอย่างเงี้ยลองถามดูสิ ขาดไปวันสองวันโอ้ย ใจไม่เป็นสุขเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะคิดถึงวัด อยากไปถวายภัตตาหารเช้า อยากถวายภัตตาหารเพลอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าวัดเป็นศูนย์รวมด้านจิตใจ เพราะฉะนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็สามารถที่จะกระเตื้องให้เรานั้น มีพลังที่เกิดขึ้น เพียงแค่พูดคำว่าไปวัดนี่ก็มีความสุขแล้ว นะ บางท่านอาจจะบอกว่าโอ๊ย ไปแล้ว เสียนี่เสียนั่นเสียโน่น นะอย่าไปคิดอย่างนั้นอันนั้นถือว่าเขาเรียกว่าเสบียงของเรา เป็นเสบียงบุญที่เราจะต้องสะสม พ่อแม่บรรพบุรุษของเราก็ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกครั้ง ซึ่งจนถึงปัจจุบันเราก็ประพฤติปฏิบัติกันมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะทำบุญนั้นต้องทำด้วยใจความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีเครื่องกีดกันขวางกั้นในการทำบุญ เพราะฉะนั้น การทำบุญเล็กๆน้อยๆการทำบุญอะไรก็แล้วแต่ สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของที่ บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วย่อมที่จะเกิดอานิสงส์อย่างมาก นะเป็นสิ่งที่ท่านทุกท่านทุกคน เราพึง เอามา ใส่ใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่จรรโลงใจตนเองแล้วใครจะมาจรรโลงใจตนเองใช่ไหม จะไปรอให้คนอื่น พูดง่ายๆนะ ไม่มีลมหายใจแล้วให้คนอื่นทำให้เนี่ย อันนี้มันยากนะ เราทำตอนที่เรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่อันนี้เนี่ย มันได้อานิสงส์เยอะกว่า แต่การจะบอกว่าเอ๊ะแล้วคนที่จากไปแล้วทำไมทำบุญจะได้ไหมได้ แต่ความได้นั้น มันไม่เหมือนกับการถวายด้วยมือตนเองอะนะเพราะฉะนั้น เรามีโอกาส ยังมีลมหายใจอยู่ ยังมีพละกำลังอยู่ ทำอะไรก็ทำได้เราก็ทำ อันนี้มีความสุข นะเขาเรียกว่าสุขยังมีลมหายใจอยู่ ดีกว่าสุขที่เรียกว่าหมดลมหายใจ นะหมดลมหายแล้วหายใจแล้วสุขไม่รู้จะสุขยังไงละไม่เลยอ่ะ ใช่ไหม ไม่เลยแหละเนาะอ่ะก็ขออนุโมทนากับ รายชื่อที่ ประจำทำบุญประจำวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 ซึ่งก็มี ท่านแม่ชีอารีชื่นโกสุมทำบุญทุกรายการ500 บาท แม่ชีบังออนหอมหิรันและเพื่อนครูสมาธิรุ่น 25 ทำบุญทุกรายการ200 บาท แม่ชีพิมพ์ใจ สว่างโฉม ทำบุญทุกรายการ100 บาท แม่ชีพัสรัน มีกุละและญาติธรรมทุกรายการ100 บาท อุบาสิกา เพิ่มลดาทิพจร ทุกรายการ ทำบุญทุกรายการ200 บาท คุณแม่ชีเหนยคุณแม่ชีโหน่งทำบุญทุกรายการ100 บาท เพื่อนแม่ชีตุ้ม แม่คุณเสรี กลับไกลแก้วและครอบครัวโอนปัจจัยร่วมทำบุญ 10,000 บาท แม่ชีอัศรีทำบุญให้ลูกสาว คือนางสาวศิวพร ศรีตองอ่อน ศิวพรศรีตองอ่อน100 บาท แม่ชีนอม กระใจจิตทำบุญทุกรายการ100 บาท สายตานี่ นะแม่ชีเจริญ เพิ่มทรัพย์เพิ่มศักดิ์มีทรัพย์ ทั้งเพิ่มทั้งมีทรัพย์ด้วยอุ้ย อะไรมันจะขนาดนั้น เพิ่มศักดิ์มีศักดิ์ด้วยและมีทรัพย์ด้วยนามสกุล ทุกทำบุญทุกรายการ จำนวน10 วันตั้งแต่เริ่มต้นมาเนาะก็วันละ100 บาทอันนี้ก็ท่านก็ทำเป็นรวมครั้งเดียวเลยนะเป็นเงิน 1,000 บาทเพราะฉะนั้นก็จะประกาศไปจนเรื่อยๆจนถึง10 วันนู่นแหละเนาะ ครบ10 วันแล้วก็ 1,000 บาทอะไรประมาณนี้ก็ แม่จีก็จดให้ด้วยนะบางทีก็ ที่ผ่านมาแล้วทำบุญแล้วไม่ได้จดแล้วบางทีก็ไม่ได้อ่านให้ฟัง นะถ้ามีก็ จดมาได้นะ คุณอาภรณ์ สกุลบุญญารักษ์ทำบุญทุกรายการ100 บาท แม่ชี อิสรี บุญศรีตองอ่อน หนังสือ2 เล่ม200 บาท ทำบุญหนังสือนะ แม่ชีโยทำบุญหนังสือสวดมนต์3 เล่มโอนรวม บุญเป็น 1,500 บาท แม่ชี ฤทธาใช่ไหม ฤทธาทำบุญวันเกิดล่วงหน้า <laughs> วันเกิดล่วงหน้า วันที่ 22 กุมภาวันเกิดของแม่ชี นะ ถ้าเรารู้วันตายอย่างนี้คงจะดีเนาะ <laughs> อันนี้เรารู้วันเกิด อ้าว วันที่ 22 กุมภาโอนทำบุญ 999 บาท อีกบาทเดียว <laughs> นะ อีกบาทเดียวเท่านั้นจะ 1,000 นะ ก็เรียกว่าทำด้วยใจแล้วมันบริสุทธิ์ ความสุขนะ เลข 999 นี่เห็นไหม เป็นอะไรที่เป็นมงคลนะ ก็บอกว่าเลข 99 ถ้าเลข 999 แล้วจะเป็นมงคลก็เอา 999 บาทนะ ทำบุญในเรื่องวันเกิดนะ ก็อาตมาก็ขออวยพรให้มีความสุขก็แล้วกันเนาะ อุทิศกุศลให้มารดาผู้ล่วงลับ นางพรทิพย์ สิทธิเวชไทย และอนุโมทนาบุญให้ บิดานายวิเชียรสิทธิเวชไทย และครอบครัว อันนี้แม่ชีเนาะ ต่อไปก็คือ แม่ชีรัตนาวงทองดี และครูสมาธิสาขา 145 โอนปัจจัยทำบุญ 1,000 บาท นางขวัญพกา กันปนาร่วมทำบุญทุกรายการวันละ 100 บาท จำนวน 5 วันก็เป็นจำนวนเงิน 500 บาท แม่ชีอัญชลีด้วงแก้ว ทุกรายการ 100 บาท หลานแม่ชีทองศรี คุณสรายุทธ หันษาร่วมทำบุญวันละ 100 บาท จำนวน 5 วันเป็นรวมเป็นเงิน 500 บาท แม่ชีสมหมายสูงสุด และญาติธรรมทำบุญทุกรายการ 100 บาท เด็กชาย ฮารุคิ คาวา ฮาระ นามสกุลน่าจะเป็นญี่ปุ่นเนาะ ชื่อน่าจะเป็นญี่ปุ่น ทำบุญทุกรายการ 100 บาท นะเด็กหญิงซา ยากะ คาวาฮาวะฮาระ ทำบุญทุกรายการ 100 บาทนะถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัย นะ แม่ชีนิพา วรไกรวันทุกรายการ100 บาทแม่ชี ธีระศิราจันทลาทุกรายการ200 บาทแม่ชี จิรพัฒน์จีน่าถวายสตรอเบอรี่สด6กล่องแม่ชีมยุรีตุ้ม1กล่องแม่ชี นัชนัน1กล่องแม่ชีสุรัง1กล่อง แม่ชีอารี2กล่องอุบาสกอุบาสิกาพรทิพย์1กล่องรวมเป็น12กล่อง แม่ชี ถมชมกรเนาะ ชมกรคำหวานโอนปัจจัยทำบุญให้ลูก2คน อนุโมทนาให้คุณกนิกาคำหวานทำบุญทุกรายการ 1,000 บาท คุณธรรมรัตน์คำหวานทำบุญทุกรายการ 1,000 บาทแม่ชีพรทิพาจันดารัตน์ ทำบุญ ทุกวันพระวันที่5 12 20 26 กุมภาพันธ์ 2568 รวม4วันทำบุญทุกรายการโอน 1,000 บาท แม่ชีภูริตา ชัย นาทวีรนนท์ทุกรายการ100 บาท แม่ชีสุภาวันปาณ พิมพ์ทุกรายการ100 บาทแม่ชีเพื่อนแม่ชีเลี่ยม คุณ นวพร เทศ ยงทำบุญโอนปัจจัย200 บาทแม่ชีเลี่ยมสายโสภาทุกรายการ100 บาทแม่ชีณัฐวรรณใจเดช100 บาทแม่ชีบางอ่อนคุณ สมศักดิ์ คงอยู่100 บาทแม่ชีนันทวันนนท เปา ปรยะ100 บาท แม่ชีช่อเพชรพันธุพงศ์100 บาทแม่ชีปุณธิตา ครุฑาธรรม โอน100 บาทคุณสิรินภาอาภากร เจตพัฒนะ โอน100 บาท คุณปุณรดา ศรี เสือ โอน100 บาทคุณกชมนวงวัน ขันล้อมโอน100 บาทคุณการ ยาพบ บรรยงชัยกิจโอน100 บาท คุณอัจจิมากร ยันยงชัยกิจ โอน100 บาท คุณสิรินภากร สุภสัญโยชา โอน100 บาท คุณอาทรทำบุญทุกรายการโอน200 บาท นึกว่าหมดแล้วยังมีอยู่ แม่จีสุดา สุชาดา หนังสือสวดมนต์ 1,000 1,200 อันนี้ทำบุญรายการหนังสือสวดมนต์เนาะ แม่ชี พจนาอุดม100 บาทแม่ชีรัตนาวงทองดี200 บาท แม่ชีพัชรา วิญญเวคิน400 บาทแม่ชีพอพัญชรัตน์150 บาท แม่ชีพะเยา100 บาทอันนี้ที่อ่านมาเป็นหนังสือสวดมนต์นะ แม่ชีอัญชลีดวงแก้ว300 บาทแม่ชีนอม กระจายจิต100 บาทแม่ชีมะลิสว่างแสงสว่าง100 บาทแม่ชียา นิสามี บุญญา100 บาทแม่ชีอุสาหอ ฉอย200 บาทแม่ชีสมหมายสูงสุด100 บาทอุบาสิกาเพิ่มรัตดาทิพจร100 บาทแม่ชีปุณณธิดาครุธาราม100 บาท แม่ชีกนกพิษ แม่ชีกนกพิษทองมี200 บาทแม่ชีกาญจนา100 บาทแม่ชีบางออนหอมหิรัน100 บาทแม่ชีระพีพัฒน์100 บาทสสิวิมลพัฒน์แม่ชีสสิวิมลพัฒน์100 บาทแม่ชีภูริดา100 บาทแม่ชีปทุมมาน500 บาทแม่ชี ถมพรใช่ไหมเนาะ ถมพรทำย้อย220 บาท แม่ชีนันทวันนนทเปาระยะ100 บาทแม่ชีสิริวัล พิบาล150 บาท โอ้เกือบลืมไปแผ่นสุดท้าย <laughs> ว่าอยู่ด้านหลัง แม่ชี เพ็ญพันธ์เล็กพงทำบุญหนังสืออันนี้ทำบุญหนังสือนะ100 บาท แม่ชีพิษเพลินพิมพ์ทอง100 บาทแม่ชีสายสุนีเติมสินสุข200 บาท แม่ชีธัญพรจันสุข100 บาทแม่ชีนันทกาบัวทอง100 บาทแม่ชีสายฝนโกสุมบงกฎ500 บาท อันนี้รวมเงินสด นะที่รวบรวมมาก็เป็นจำนวนเงิน 9,220 บาทรวมทั้งโอนทั้งหมดทั้งเงินสดทั้งโอน ก็ 19,499 บาทอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อันดับต่อไปเราก็คงที่จะเจริญภาวนาต่อสวดอิติปิโส บุญกุศลใดๆ ที่ อุบาสกอุบาสิกาแม่ชี ท่านทั้งหลายที่ร่วมกันบุญในวันนี้ก็ขอให้มี สุขภาพพลามัยแข็งแรงครอบครัว ตลอดทั้งญาติมิตรทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย กตปุญญานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรอานุภาพแห่งคุณงามความดีในการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ตลอดถึงแม่ชีผู้ทรงศีล จงมาเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย จงมี อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม นำมาซึ่งความสุขแก่ท่านครอบครัวสังคมและสายงานของท่านและสาย ขอจงความปรารถนานั้นจง พลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสเมจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะวันตารายโย สุขีติกายุโกภวะ สัมพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะ สัมพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะ อาวิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโดปรโดทิโร วันนาโดปฏิปานาโด สุกาสาดาตเมดาเวสุขังโสอธิกาจติอายุตตวาปรังวันนาสุขังสปฏิปานาโด ติกายโยยาตวาโหนติยาดายาโตปปะชติติภวตุสัพพมังคารังรักขันโตสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปินทาปาตัมปฏิเสวามิเนวทวายนามาทายนามันตานายนาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายาเวหิงสุปารติยาพระมจาริยาโนกหายาเอเตปุรานันจะเวทนาปฏิหังกามินา จะเวทนานาอุปาเทสามิยาตาราจะเมภาวิสติอานาวจตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุ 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 อนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริภุญชันทะภัตตาหารอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าและแม่ชีได้พิจารณาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังประโยชน์ตน และยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิทุกท่านกล่าวว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ